จังหวัดชัยนาทจัดอบรมโครงการคบจ.ส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจขนาดย่อมด้านการบริการและการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาท Chainat Service and Tourism Small Enterprise นางสุภรินทร์เสนาธงรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเปิดการอบรมโครงการคบจ.ส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจขนาดย่อมด้านการบริการและการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาท Chainat Service and Tourism Small Enterprise ที่ห้องประชุมที่ห้องประชุมเจ้าพระยาโรงแรมเจ้าพระยาธาราริเวอร์ไซด์จังหวัดชัยนาทซึ่งจัดโดยคณะผู้บริหารคลังประจำจังหวัดชัยนาทหรือคบจ.ที่ให้ความสำคัญต่อการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงการคลังและขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและการให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยในการประกอบธุรกิจการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการตลาดโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจากผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อยจำนวน สี่สิบ คน ทางด้านนางมาเรียมเรืองปราดคลังจังหวัดชัยนาทกล่าวถึงการอบรมในครั้งนี้นะคะแบ่งออกเป็นสองกิจกรรมได้แก่การอบรมเชิงปฏิบัติการทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อมโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์และกิจกรรมการจัดบูธประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์การให้บริการของหน่วยงานและเปิดคลินิกให้คำปรึกษาบริการทางการเงินการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเพื่อให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อยที่เข้าร่วมการอบรมค่ะ